พาย่างไปชมอันน่ะ ບ່ອນຫຼິ້ນຂອງອັນລັດ Rhode Island เมือง Providence ที่ข้อยอยู่เนาะ ช่วงนี้ก็ Covid กำลังระบาดก็พยายามรักษาสุขภาพไปเด้อพี่น้องบ่ว่าอยู่ไสก็ได้ทั่วโลก อันข้อยก็เอาหน้ากากมาอยู่แล้วข้อยกำลังสิใส่แล้วข้อยสิย่างเข้าไปอันน่ะพาไปเบิ่งพู้นเขาเจ้ามีอันน่ะ ตลาดนัดของคนอเมริกา สิพาเข้าไปเบิ่งแป๊บหนึ่งเนาะเพราะว่าบ่อยากอยู่โดนย้าน <laughs> โอเคนำมาเลย ก่อนสิไปก็ใส่หน้ากากก่อน ก่อนสิเข้าไปใน ต้องใส่หน้ากากเพื่อความปลอดภัยของเราก็เขาเจ้าก็เฮ็ดแบบอยู่เดินอยู่สวนสาธารณะทางนี้ก็จะเป็นอันเป็นที่ว่านะเขาฮ้องว่าขัวขัวข้ามขัวข้ามมันนะน้ำข้ามคลองตัวนี้นะข้ามไปลิ้นฟากเบื้องนั้นและทางเบื้อง นั่นก็จะเป็นบ่อนลิ้นบ่อนเที่ยวคือกัน อยู่รัฐข่อยนี่แหละใกล้ๆเรือนข่อยคันย่างมาก็ประมาณสิบห้านาทีข่อยแต่ข่อยขี่รถมาก็ประมาณสองสามนาทีก็ฮอดเนาะ ไปไปสิพาเข้าไปย่างเลาะเบิ่งตลาดนัดอเมริกาว่า มันสิเป็นจั่งใดเขาเจ้าขายเครื่องกันแบบใดเนาะคืออยู่ลาวเราบ่พาเข้างานแล้วเด้อ อันนี้เป็นงานตลาดนัดของคนอเมริกาเขาเจ้าจัดงาน โควิดก็โอเค เขาใส่หน้ากาก แต่ละคนก็ใส่หน้ากากกันอยู่เนาะ Hi
Hi.
Hi Hi so cute. โอ้อันนี้เป็นงานเครื่องคล้ายๆแบบคืออยู่บ้านเราเลยเนาะ เป็นแบบชุดผ้าผ้าแบบผ้าดำนิน เออบ่แม่นผ้าแบบคล้ายๆเขาเจ้าย้อมสีหั้นนะแล้วมาขายนะ งามหลายงามหลายเครื่องนี่ เขาขายเจ้าขายเครื่องกะ อันนี้เป็นห้านขายขายเครื่องที่ว่า gift shop เป็นห้านขายเสื้อผ้าเสื้อหยังของคนอเมริกา พาเที่ยวชมงาน เครื่องหลาย แบบใดก็มี อันนี้เป็นกรอบรูป โอ้
Beautiful.
So beautiful. It's handmade, right?
Thank you so much. Yes.
อ๋ออ๋อ handmade เนาะ อันนี้เป็นงานแบบว่าอ่า handmade เขาจะเฮ็ดด้วยมือเนาะ
How much is that one?
This one is seventy.
อันนั้นเจ็ดสิบดอล <laughs> นะ So cute. เจ็ดสิบดอลกะกะแพงคันสิว่ามันก็บ่แพงถ้าเทียบใส่ว่าเป็นอันน่ะงานเฮ็ดด้วยมือเนาะฝีมือล้วนๆเลย โอ้งามงามทั้งนั้น งามหลายงาม หลาย
Thank you.
อ๋อตัวนี้ so beautiful งามหลายตัวนี้ Thank you. You have a good day. ອັນນີ້ເປັນງານເປັນເປັນເຄື່ອງແບບນ້ຳຫອມຕົວນີ້ນະ ນ້ຳຫອມ ເຂົາເຈົ້າຈະເຮັດດ້ວຍມື ເຮັດແບບຄ້າຍໆ organic ຫັ້ນນະ ອໍອັນນີ້ເປັນເຄື່ອງລາຍຄາມອຫຍັງຂ້ອຍກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ ງາມຫຼາຍ ຕ່າງຫູງາມຫຼາຍຕ່າງຫູ Hi.
Hi, how are you?
Good, how are you?
Good, thank you.
It's beautiful.
Thank you.
It's handmade, right?
Yes, everything is handmade.
อ๋อ อ๋ออันนี้ก็เป็นงานแบบว่า handmade เฮ็ดด้วยมือ ฝีมือล้วนๆเลยงามหลายงามหลาย เข้าไปใกล้หลายก็บ่กล้า
Feel right though.
ย้านโควิด
Huh?
สาวคนนี้หุ่นดีมากเลย งานตลาดนัดเด้อพี่น้องเด้องานตลาดนัดอยู่อเมริกาเนาะ งานตลาดนัด อันนี้ก็เป็นเครื่อง gift shop เครื่อง gift shop เขาเจ้าขายแบบ อ่า เป็นมีแหวน เป็นคล้ายๆเครื่องเก่า คล้ายๆเครื่องเก่า อันนี้มันเทียน เทียนไต้ที่ว่าไต้อยู่ในเรือนเพื่อ อ่าบ่ให้มันเหม็นกลิ่นเราแต่งอยู่แต่งกินหั้นนะ ขอบโฮร้านนี้ขายหยังคนคือหลายแท้โอ้ขายแหวน ขายแหวน ขายแหวน เป็นเครื่อง gift shop อันนี้มันขายหน้ากาก
Sports in here. These are nice and breathable. Oh yeah,
หน้ากากกัน
they're made of neoprene, and that is super breathable. And never mind, the vent helps with breathing and to help the wick wick the hot air out of your mask.
เขาจะขายหน้ากาก อันนี้ก็เครื่อง gift shop เป็นสร้อยคอเป็นหยังคล้ายๆเครื่องเก่าเนาะ อันนี้ขายหยังนี่ อันนี้คล้ายๆร้านคนเอเชียเห็นนะนาง ทางนี้เป็นแคมน้ำ แคมน้ำงามงาม เบื้องนั้นเป็นตึกเป็น downtown เป็นບ່ອນທີ່ວ່າຄົນนั่นนะ เป็น shopping mall ทางนั้น น้ำ โอ้ น้ำใสดี มีฮอดป่า เห็นป่า วิวสวยมาก ทางนั้นจะเป็นขัวข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของน้ำตัวนี้ ขัวข้ามน้ำ งามหลายเนาะ งามหลาย เที่ยวชม อ่า ตลาดนัด งานนี้เขาให้ใส่หน้ากาก สังเกตทุกคนจะมีแมสมีหน้ากากหมดทุกคนเนาะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นซะที่มีหน้ากากใส่ Excuse me. ข้อยก็ต้องใส่ข้อยก็ย้าน มีอั่นให้ทางย่างเนาะเขาเข้าเขาเข้ามา จากทางพู้นโค้งมาโค้งมามันจะมีเฮ็ด exit only เนาะออกทางนี้ เขาเข้ามาทางนี้ก็ได้แล้ว หลังจากเขาจะไปต่อ มันมีสองบล็อก เขาจะมีลูกศรสี่เขาเข้าไป เข้าไปได้ เขาเข้ามานี่อีก นี่แหละงานตลาดนัดบ้านเพิ่นก็บ่แตกต่างหยังกับบ้านเฮาปานใดเนาะก็ขายเสื้อผ้าขายอาหารขายแนวกิน อันนี้จะเป็นเขาฮ้องว่า food เอ่อ food truck เขาจะขายเครื่องขายแนวกินอยู่ในรถหั้นนะเฮ็ดอาหารกิน อันนี้ก็แม่น food truck ตัวนั้นก็แม่นตัวนั้นขาย coffee ติขายดีได้นี่นะ อันนั้นก็ขายแนวกิน ทุกคนหิวเขาก็ไปซื้อแนวกินอยู่รถหั้น ขายเสื้อผ้าอย่างก็คือกันกับบ้านเฮาเนาะขายก็ได้ เมืองนี่โหโหหมา ตัวใหญ่แท้ อ๋ออันนี้เป็นต้นไม้มาเบิ่งก่อนเพราะว่าข่อยมักต้นไม้ โอ้ราคาแพงหลาย ซาวปลายดอล Never mind. ขายเสื้อผ้า โอ้โออันนี้มันผีล้วนๆ <laughs> สังเกตเนาะ ผี ตาย้านบ่ นี่มันหยัง การ์ตูน เจ้าขายเครื่องแบบคล้ายๆแบบ อ่าตุ๊กตาผีทั้งนั้นเลยฮะนี้ ผีล้วนๆผีทั้งนอนดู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  Hi, how are you? Just looking. <laughs> You have a good day. Thank you. ไปละมาเบิ่งของเขาเจ้าซื่อๆเนาะบ่ได้ซื้อ <laughs> มาเบิ่งซื่อๆ อันนี้เป็นห้างไม้ เบิ่ง ร้านไม้ ไม้แต่เขาจะมาเฮ็ดเป็นประดิษฐ์ แบบโซ อันนี้ก็เป็นแบบเขาจะเอาอะนะเอาอีหยังมาติดใส่คือต้นไม้ต้นไม้เป็นต้นไม้งามหลาย อันนี้เป็น It's handmade, right? All handmade, right?
Oh, absolutely. Everybody here
Oh,
show has to make their own.
อ๋อโอเค ทุกอย่างเป็นเครื่องเฮ็ดด้วยมือทั้งนั้นเลยที่ว่าแบบจังซี่คล้ายๆสิเนาะ ก็จะจะบ่ใส่โรงงานเนาะเฮ็ดผลิตจากอเมริกาทั้งนั้นเลย โอเคสำหรับ คลิปอ่าถ่ายตลาดนัดงานตลาดนัด ของคนอเมริกาอยู่อยู่รัฐข่อยอยู่นี่แหละรัฐอันโรดไอแลนด์เนาะเมืองพรอวิเดน อัน จบเท่านี้เด้อพ้อกันคลิปหน้า ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหน่โอเค bye พ้อกันคลิปหน้าเด้อขอบใจทุกคำอวยพรทุกใจ ขอบใจทุก ทุกๆคนที่เข้ามาไลค์มาแชร์มาคอมเมนต์แล้วก็ติดตาม ที่เป็นกำลังใจให้กุ้งสร้างคลิปต่อๆไปเนาะโอเค bye พ้อกันคลิปหน้า